มันตีเฮาเฮาบดีทางที่ชีวิตคุณน่ะดีแค่ไหนแล้วตอนนี้ ถามให้แบบว่าว่า เจ้าของนั่นมีความเจ้าของนั่น ฮอดใสแล้วหรือไหมตั้งสิมานั่งบอกว่าเพิ่นเป็นยังไงเป็นยังไง ดอก ผู้ให้ผู้ให้ดอก แต่มันติดคำว่าตีงูอืม ไม่ดูไหม บอกว่าเธอเป็นครู
อ่า
อ้างตัวเป็นครูเป็นนักวิทยากรคนหนึ่งนี่แหละ
เอาไม่ได้เป็นเหรอ
เป็นนักเป็นวิทยากรนักพูดไม่ใช่หรอ
คนเรียกคนเรียกว่า
เดียวซุ่มเสือข้ออะไรเนี่ย
เวลาถ่ายคลิปเราเอาเอากล้องมาใกล้หน้าแล้วก็พูดแบบนี้ อัดคลิปแล้วก็บอก
หรือว่าเราซักแล้ว
ใส่ล่าสุดเลยเด้
บอกบอกไป
อันนี้ใช่ไหม
ว่าว่า
แมน
บอกถึงข่อยนี่แหละ เป็นบอดอกซื้อข่อยก็บอกถึงข่อยแล้ว
พูดว่า
เราเราเปิดเสียงก่อน
งุ้ย
อุ้ย
อย่าว่าเหอะ
ไม่ได้ใส่ใจเลยอะเรื่องเนี้ย
พรุ่งนี้อะไร TikTok ไหมเนี่ย พรุ่งนี้ขึ้นอะไรไหมเนี่ย ขึ้นอะไรเลยมืออื่น
ก็เลยเรื่องหมดเลย
เอาสินค้าไปตุนก่อนคุณจะปักตะกร้า
ครูนกกระยาง ครูนกกระยางนกแต่แต้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครูนกกระจอกเทศเตี้ย หน้ากอคอสั้น
ไปห้องน้ำดีกว่า
คนหนากอข้อสั้นเนี่ยคบอะไรอีหลีมันแม่อีหลีตัวเนาะ มันนั่งเอาเรื่องเฮา ว่า ว่าข่อยเฮ็ดให้ระบบกระเทยเสียเสียเครดิตไปนะ
หรอ ทำไมอ่ะ
เอาปวดหลัง
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ฟังจริง
งง
ประมาณว่า
คนเราไปด่าหลายอยู่
เราบอกกระเทย
ประมาณว่า ระบบกระเทยเสียเครดิตขาดความน่าเชื่อถือ
อืม
ต้องไปฟังต้องไปฟังต้องจะเลือดต้องจะดังเลือดนั่นแหละ
เพราะอันนี้ฉัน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 ไม่ได้ฟังมาก่อนนะแต่ว่า แต่แต่ฉันมีประเด็นกับคำว่ากระเทยทำไมทุกคนต้องคิดว่ากระเทยเราจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น เข้าใจปะ
ตัวมันเองก็เป็นกระเทยแต่แม้ตัวมันคนมันพูดออกไหม แต่ว่าผมสั้นก็เป็นผมผมเกลียนนะแม่
กระเทยทุกคนในโลกไม่ได้เหมือนกันเลยว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเกิดเป็นกระเทยนี่ต้องเฮ็ดแบบนี้เท่านั้นเออต้อง
ต้องระบบดีเท่านั้นต้องระบบเสียขนาดมันไม่มีระบบมันเป็นหนึ่งคน
เออ ถูก อย่าเหมารวมค่ะ
ตอนนี้เนี่ย มันเสียระบบกับเสียเด็กกระเทยมาตี ก็เลยอ๋อก็เลยฟัง
กับแม่นล่ะมันเป็นกระเทยสิบ่มากบ่มักเข้าใจปะ
ว่า
ทำไมต้องเหมา
ก็กูก็เป็นกระเทยกูก็ไม่เป็น
กูไม่เป็นไรนี่
เออกูก็ไม่ได้เป็นเหมือนคนอื่น
มาตีเขาอะไรนี่
อย่างสิ
มาตีเขาจังงานจังเสีย ก็เลยไปคอมเมนต์มาบ้าง
ฉันก็ศูนย์
ก็เลยไปคอมเมนต์มาบ้างตรวจที่เด้อจ้า ข่อยบ่เคยไปไปหาอย่างกับเจ้าเด้อ ข่อยติดตามเจ้าอยู่เจ้าคอมเมนต์มาล่ำอนานี่ ดีดี
วิจารณ์หมอลำ
บอเรื่องอนานี่
หัวใครสกูของใครนี่
หมอลำบ่หันบ่มวนว่านี่บ่มวน แต่ว่าเบิ่งแต่เขาเป็นคู่
ถิ่มฟางงานอยู่นี่
พี่ปองหรือเปล่าเนี่ย
ก็แล้วคอมเมนต์น่ะล่ะ เอฟ ซี เขาไปด่าหลายอยู่แต่ว่ากับอยากฟังดอก เขาบอกว่ามันตัวไปเลย ว่าเสีย เสียเครดิตกระเทย แอล จี บี ที คิว ป๊าบกูนี่แฮงต้องให้เครดิตกูเด้อ งานภายมันจังหวัดขอนแก่นฉันก็ไม่ใช่ทุกปี
ปีนี้ก็จะไปค่ะ
ส่งเสริมด้วย บุคลากรฉันกับมิตรแบบนี้เบิร์ด เอา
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 ไหนจะบอกว่าเสียเครดิต
เอา
เอา
มือใส่มือขวากูกับมิตรแบบนี้เบิร์ดมันจะมามาแบบนี้บ่ได้
เอา
แม่
เอา
คอยพา
บุคลากรในวงอ่ะ
พาเราบอก พาไปไหน
แอล จีบี ที คิว ก็หญิงชอบหญิงชายมันก็มีหมดเลย
อื ม
จะเป็นมีการมานางบอกอยู่ว่าดีใจทัวร์มาลงเหรียญขึ้นพะนะ
อ๋อ
เหรียญขึ้น
เอา อ
อ๋อื
ม
เหรียญขึ้น
กางเกงขาวที่ใส่นอก
อ๋อพี่มาเขาจะมีแล้วไง
เหรียญขึ้น
บอสใส่เสื้อเชิ้ตกับกางเกงสีขาวอยู่ข้างบนห้องเลยเนาะ ตอน happy birthday อ่ะ
น่าจะ
น่าจะอยู่ในความผ้า เป็นหมดเลยอ่านอ้วน
เฮ้ยแต่มันแซ่บอีหลีเลยครับบอส
เออ
มันอร่อยจริงไม่ได้ปรุงนาง
อันนี้ เกี่ยวกับอันนี้ปิด
เอาขึ้นไปเอาใหม่หน่อยนะ
แจ่วบองก็ได้
อืม
อันนั้นอยู่ไหนอะฟัง
มันฟ้ามา ถือกันว่า
พี่ไปสกินบอล
มีตัวอีกวะ
อยากชิมยัง
ตัวน้ำหยางเพราะมันพี่เข่าเลย
ผมยังไม่ได้ชิมอยู่
ตัดไปที่หลัง
เอาบ้าง
กลับมา
เสี่ยวแม่หนอง
ไม่จะมีใครกินต่อจากนี้ไหมต่อจากวันนี้ไหม
พอครับ
ไม่กินหรอกเข้าตู้เย็นเถอะ หนูกินไหมลูก
ไม่ค่ะ หนูกินน้อย
จะเอากลับบ้าน
หนูไปเรียนไหมเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวบอสจะไป บอสจะส่งไปเรียนกับคุณนกแสก
อืม
ปิดมาเนี่ย
แต่เขาก็ถามว่าแบบ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่ะอันตีเพิ่นว่าได้ดอกตองย่องเพิ่นอย่างเดียว
อืม
คุณคิดเห็นอย่างไรกับคำกล่าวนี้คะ จะถามเองมึง
เออเออเออ
อืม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 
มีพิธีกร
ขอบคุณสำหรับ
อืมนี่ก่อน
พิธีกรส่วนตัว
คำถาม
ค่ะ
ค่ะ
ขอดูดน้ำก่อน
มีพิธีกรส่วนตัวค่ะ
เขาบอกว่า
โตเกียวมิวสิกติไม่ได้หรอกเพื่อนพยายามติไม่ได้หรอกไม่หรอ
เออ เพราะมีคนแบบ มีแฟนคลับมี เอฟ ซี แบบเย็บเจ็ด
คอยปกป้อง
เออติดไม่ได้หรอก
จริงๆแล้วเรื่องการติชม ถึงไม่มีใครติเราเนี่ยเรายังติกันเองอยู่เสมอ ตีที่พี่น้องคอยตีเบอร์นี่ซุ้มมือนี่เพราะแต่ว่าลงทับลงห่างมาก หนึ่งเรื่องลงกลุ่มบึ้มเลยว่าอย่างนี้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 อันนี้ติกันเองข้อข้อแรกติกันเองก่อน สองคนอื่นติมา คอยคิดว่าคอยเป็นคนดีปรับเปลี่ยนเพื่อคนกับคนตีนี่เยอะที่สุดแล้ว
ก๊อปหรอ
สคริปต์เพลง เด็กๆเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่งตัวไม่เรียบร้อย
แต่งตัว นิสัย
sound check อันนี้โอ้ยมั่วว่ามั่วเบาดูก็หมองอื่นอยู่เบาดูเบาดังกับหมองอื่น ติชม กับ พูดจาให้ร้ายว่าร้ายไม่ตรงความจริงมันอีกแบบหนึ่ง แต่เราหน้าท้ายคลิปว่า ถ้าเพื่อนท้ายคลิปบอกว่าเพื่อนบอกว่าโอ้ยแม่อยากแม่มักโตเกียวเด้แต่ว่ามันอันนี้มันบ่ดีบ่ดีมันแก้ไขมันได้บ่ อย่างสิอันนั้นคือการติชมแต่ถ้าแบบว่าเฮ้ยอันนั้นอันนั้นอันนั้นคือไม่ให้ติชม ถ้าอย่างนั้นก็คือเหมือนอีคูนกแสบ
เอาสะใจ
เอาสาใจเอามัน
เอาเหรียญ
ตัวเองเป็นที่ตั้งตัวเองเป็น
เอาเรียน
ศาลโลกเป็นศาลยุติธรรมคนเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
เออแต่ แต่อันนี้ต้องฝากเตือนนะคะว่าสสมัยนี้เนาะยิ่งยิ่ง Facebook เวลาทำคอนเทนต์มันอาจจะมันอาจจะ เกิดจากการอยากได้เหรียญก็ได้เกิดจากการอยากได้รายได้ก็ได้
ก็จริง
เออเห็นไหม
แต่วันหนึ่งถ้าเกิดฉันเจอเธอ นั่นแหละวงการนี้มันแคบ ก็อย่างที่บอกว่า ตอนหลังมาเมื่อเมื่อเมื่อวานเมื่อก่อนก็คนที่เคยโพสต์ด่าให้เราก็โทรมา happy birthday เรา inbox เข้ามา ตอบคอยตอบทุกคนได้ไหมน้องคอยตอบ ตอนนี้ศัตรูคอยบ่มีเลยไม่มีศัตรูเลย ไม่มีฝ่ายตรงข้ามไม่มีอะไรเพราะสุดท้ายเราก็ ไม่มีเพจอวตารคอยโจมตีไม่ไม่หมดแล้วแต่ก่อนมันจะมีสามเพจสี่เพจโจมตีแต่ตอนนี้เขากลับมา support เรา ซื้อซื้อบัตรกลุ่มปิดแจกคนเอาจากเคยด่ากูเมียจากเคยบ้าน บักแบบเฟรมมันเป็นสถานซีโตเกียวภาษีคิดอะไรค่ายเพลงบ้าๆบอยซูเมอร์นี่แช่ของเขาบักคัก แต่เราไม่ได้เราก็ไม่ดีใจว่ามามาอยู่ฝั่งเราแล้วไปไปจับจ้วงไป ทำลายหรือไปขุดไปอะไรอีกฝั่งอื่นไม่เราไม่ว่ากันเราไม่มีฝั่งไหนเราอยู่ฝั่งเดียวอืม
เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นมือนี้กับมือนั่นเนาะ
เนี่ย
คนละมือกัน
ก็ย้อนกลับขึ้นมาหมดเลยเด้ชั่วโมงอะไรเนี่ยหกสิบห้าก็ย้อนกลับมาหมดเลยคนที่เคยเกลียดเราเพราะว่าอะไรเราทำให้เห็นว่าคุณเกลียดเราเราก็ยิ้มแม้กระทั่งอยู่อยู่ที่ฟินคลับ มีอินฟูคนหนึ่งเคยด่าค่อยออกไลฟ์สดวันวันนั้นเขาก็มาที่ฟินคลับฉันก็ไปยืนเขาก็ไปยืนฉันก็ยืนสิยืนยืนเสิร์ฟเบียร์กินเลย อยู่มาจาก อ่ามาจากมุกดาหาร ย่อ เคยไลฟ์สดด่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้ออกคลิปด่าฉัน แล้วก็ไปเข้าข้างมานี้เราก็ไม่เคยตอบโต้อะไร แล้ววันนี้เขามา เราก็ใจดีสู้เสือ เอาเทเบียร์กินเลยเสิร์ฟพร้อมไปสวัสดีพร้อม มันก็สิบ่แพ้เขาแพ้เขาอยู่ดีมันก็สิบ่แพ้ความดีเขาอยู่ดีคนอื่นก็ได้มันก็จะกล้าสร้างเขาตลอดไปอยู่บ่ อะไรอย่างนั้น เพราะถ้าเกิดเรามีความมั่นของตัวเอง เอฟ ซี จะดับภัยความมั่นของเราเอง อืม
คำถามต่อไปไหมคะ
แสบเนาะ ครั้งต่อไป
คำถามต่อไปครับ
และไก่ยังนี่
ฮะแล้วกัน น้ำพึ่งเดือนห้าค่ะ คำถาม <laughs> คำถามต่อไป อายุครบยี่สิบห้าปีแล้วเขาบอกว่ามันจะเป็นเบญจเพสมันจะมีแต่เรื่องบดีบดี
แต่ปีนี้เรื่องดีเยอะมากนะ
อ่ะเรื่องปวดหัว
มีไหมเจ
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับข้อความคำกล่าวนี้คะ
จริงๆแล้วเบญจเพส ใครก็ทักหมดเลยยี่สิบห้าปีใครก็ทักหมดตอนนี้ทักหมดทุกคนเลย
อืมอืม
ถ้ามองกลับกันเป็นการที่เพื่อนจะบอกว่า เออยี่สิบห้านะมากๆอายุหายหายแล้วว่างตัวในการเดินทางในการเบ้าในการคิดในการเหตุในการทำเบญจเพสสำหรับค่อยคือเป็นการเตือนว่าคุณยี่สิบห้าแล้วคุณต้อง มีสติได้แล้ว แต่ ก็แอบคิดอยู่เป็นแบบเป็นบางมันตอนกวางตัดหน้ารถก็ก็คิด
ก็ว่าอืม
แทรกเข้าไปในสมอง แต่ก็เลยคิดว่าอ้าวถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่ใช่ยี่สิบห้าล่ะเป็นเป็นยี่สิบเอ็ดล่ะมันก็เกิดขึ้นได้หมด
อืม
<coughs> ทุกเรื่องราว เบญจเพส ไม่มี จริง
อยู่ที่การระวังตัว
ใช่
มาก
เออน่าจะเป็นถ้าทบ
ถ้าสำหรับฉันสำหรับฉันไม่มันอาจจะมีจริงของสำหรับทุกบางคนเราไม่ลบหลู่ความเชื่อของอื่นหรือความคิดของคนโบราณเราเคารพศรัทธาแต่ว่าในมุมของเราเราไม่เราไม่เราไม่เชื่อแบบนี้
อ่าอ่า เราเราจะน้อมน้อมรับในเรื่องกุศโลบายให้ให้ระวังเนื้อระวังตัวให้มีสติ ซึ่งเรื่องนี้กะเฮ็ดเป็นเป็นสู้มืออยู่แล้ว ระวังตัวสู้มืออยู่แล้ว
ระแวงซุมือ อืม ระแวงทุกวันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเบญจเพสมันไม่มีอยู่จริงหรอกมันมีแต่ว่าเราต้องระมัดระวังตัว
อืม
ขนาดว่าผมยังเคยโดนเลย
ขนาดยี่สิบห้าปีทั่วโลกเขากระต่ายเราตัวฝรั่งเขาก็บ่มี
อืม
เราแค่เราเป็นประชากรคนบนโลกเนี่ยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแค่หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ของโลกใบนี้แล้วที่เหลือ ที่เหลือคือเขาก็ไม่มีเขาก็มีความเชื่อแตกไปอีกก็จะมีความเชื่อแตกไปอีกคะแนนไปอีกเพราะว่าทุกคนก็ไม่เห็นว่ามียี่สิบห้าปีเนี่ยมีแค่ไทย
อืม เขาเขาเขาเอิญอย่างในในโลกมันก็จะมีหลากหลายความเชื่อหลากหลายอันนั้นเนาะกันกันเชื่อในสิ่งที่สบายใจทำในสิ่งที่สบายใจนะคะแต่สำหรับสำหรับคนที่เป็นห่วง มีอะไรอยากบอก เอฟ ซี ที่เป็นห่วงไหมคะอ่า
เราก็ต้องขอบคุณ เพราะอะไรพอคุณเมนบอกว่า ระวังเลยเด้อเป็นจะเพศแล้วขับรถขับล่าเรือมีเรื่องขึ้นล่งขึ้นศาล
อืมอืม อืม
จริงๆแล้ว มัน
ขึ้นมาตั้งแต่ยี่สิบสี่แล้ว
ขึ้นมาแต่ ขึ้นศาลมาเนี่ยเกิด กะกับกับบ่ได้ไปให้คนได้ว่าจะไม่บอกเรื่องนี้เพศของใครลำข้างมันไม่มี
อืม
ฟังแล้วก็เก็บมาคิดแล้วเวลาเดินออกไปปุ๊บคิดตามเออเมียนออกไปกูต้องก้าวขาแรกกูต้องระวังตอนนี้รถสิตามกู ขามันกูต้องระวังแล้ว มันไม่ได้ไปคิดตามคิดมันมาระวังในการใช้ชีวิต บวกกับความเจริญที่คนแก่เขาบอกว่า ถ้าเกิดช่วงไหนปังๆมันจะมีเรื่องร้ายเข้ามาอะไรเงี้ย
อืมอืม
อันนั้นก็เป็น เป็นการปลอบใจของคนโบราณที่แบบว่า
อืม
อย่างมันก็มีเรื่องดี ถูกไหม หมายความว่า ถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านรถต่ำปึ้งเนี่ย นั่นแหละมันเองก็สิบสองล้านมันรถต่ำรถไปต่ำมัน อะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่แต่จริงๆแล้วก็ปลอบใจว่ารถต่ำชั้นแต่ว่าฉันจะมีสิบสองล้านอยู่ไม่ต้องเศร้าหรอก
อืม อืม
อะไรแบบนี้
เพราะว่าคนคนถูกคนอย่างกับรถต่ำกับมี่
กระตำกับมี่กับเฮว่าเป็นยังไงบ่ได้ถือเลขยังกระตำ
เออนะคะ ก็ให้ทุกคนคลายความห่วงใยได้
ฉันเป็นพุทธที่ค่อนข้างเป็นคริสเตียนผสมผสานกันไป
เป็นเหตุและผล
ใช่
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่อง พูดผีเอาไปคนละไปคนละไปเนี่ย
พระพุทธเจ้าสอนให้ไม่ต้องเชื่อนะ
ไม่ต้องเชื่อ
คำสอนทั้งหมดคือไม่ต้องเชื่อต้องพิสูจน์ก่อนต้องมีเหตุและผลก่อน
อย่าเชื่อเพราะเขาว่า
จบยังคะ
อย่าเชื่อเพราะคนนี้ว่า
อืม
ต้องให้เชื่อ
ฉันเชื่อแต่ว่าตื่นขึ้นมาทำมาหากินหิวข้าวกินข้าวให้อิ่ม
เอ อ
ตามจริงๆแล้ว คาถาสวดไป ก็ไร้ค่า
แปลออกไหม
เพราะว่าอะไรถ้าเราถ้าเราสวดคาถานะโมสามจบแต่ว่าเราคิดค้ำก็ บ่สวยอีหยังโดด
แปลออกไหมก่อนที่สวด
อืม
อุ้ย
เข้าใจบ่ว่าสวดอีหยัง
อย่าไปเรื่องนี้อย่าไปเรื่องนี้
บอกหมายว่า
ถ้าเราเข้าใจเออมันก็จะดีกว่า
ถ้าเราเข้าใจ คือหมายว่าถ้าเราทำมาหากินบิดา
ทุกอย่าง
<coughs> บิดามารดาบทสวดถ้าเราไหว้พ่อแม่แล้ว บทสวดไม่จำเป็น บทสวดพักไว้ก่อนเอาพ่อแม่เขาก่อนเพิ่นสิเฒ่าสิแก่ไปหนาเนี่ย ขอตะไคร้ยาสีฟันนะคะรอช้าแล้วคืนนี้เดี๋ยวคืนนี้ไปขายฟินเดียนเอาทุ่มนึงกันตีนี่
พวกมึงครับ
ไม่ได้อย่างอยู่
ทุ่มหนึ่งแล้วจ้า
คำถามต่อไปค่ะอันนี้ก็มีเอฟ
เอา
ซี
ไลฟ์เข้าให้บอลเลย
จากยุโรปทักมาว่า จริงๆคิวงาน
อืม อืมอืมอืม
บอกได้บอก คิวงานวันที่สิบ
พอได้พอได้ก็ดีละ
สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนาะเราจะได้ไปยุโรปไปอังกฤษกัน
เออ
ทำไมถึงไม่ได้ไปคะ
อันนั้นไม่เนี่ยอีอ้วนเออที่ดีนะห้องมัน
บ่เห็นเด้เอา
มันมีเย็นอยู่ในตู้เย็น
ฉันเกลียดเนี่ยแซ่บแซ่บฉันฉันจะเทียบใส่นี่
เอามาอีกรถน้ำอุ่นทำไมถึงไม่ได้ไปอังกฤษคะ
ชี้แจงเนาะ มันจะมีอย่างนี้ มันก็จะมีเดอะแก๊งที่แบบว่า นั่นไง
อ่า
ถ้าเป็นกูมึงก็ว่าไงว่ากูวีซ่าไม่ผ่านนั่นไง
เออ
อะไรแบบนี้เออก็ดีที่ถาม ขอบคุณสำหรับคำถาม
เพราะว่าลืมแล้วว่าจะพูด
ลืมแล้วไม่ได้ฮอตชี้แจงเพราะว่าคาแต่วันเกิดคอยเกิดได้คอยเกิดไม่ได้ซีมือพี่น้อง
เดี๋ยว
คอยเมื่อยแห้งมันเกิดเมื่อยแห้งอีหลี
คือสุกมือ
วันนี้ after party นะคะวันนี้
หลายเลยครับ
after วันเกิดนะคะ
after party
อื
หน้าเจ็ดหลังเจ็ดนะคะฉลอง
มสแตมสแตมต้องดูแลบอสเอาอันนี้
อ่ะครับ
ได้
ไปเต้ยหมอลำด้วยกันนะคะที่ฟินคลับ
สัญญาอยู่ วันนี้จะไปเต้ยละ
ไปดูแลบอส
อ๋อ
ไปดูแลบอส
เหรอ
ไปเป็นบริการบอสเพราะเป็นเพศช่วงนี้ต้องมีคนดูแล
ใช่ต้องต้องไปดูแล
วันนี้ว่าจะไปฟอนต์หวานๆอยู่
นะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเกิดขึ้นได้เราขึ้นพูดเอง
งั้นเอาไวน์มาเลยเอาไวน์เริ่มมา
เริ่มเลยเอา
ทุ่มหนึ่งละ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะตอบคำถามว่าทำไมไม่ได้ไปยุโรปคะไม่ได้ไปอังกฤษคะ
ขอเสียงคนอยากฟังเรื่องคำถามยุโรปทำไมถึงไม่ได้ไป
อืม
กดหนึ่งเข้ามา กดหนึ่งค่ะมาพี่น้อง เดือนหน้า Facebook จะไม่ให้โฆษณาคลิปเดียวแล้วนะ บอกไว้ก่อนมาเดือนหน้า Facebook ไม่ให้เงินแล้วนะคลิปเดียวไม่ได้เงินแล้ว
คลิปเรียว
ใช
จะได้เฉพาะคลิป่ยาว
ไปให้อย่างอื่นแทน
เห็นไหมอะไรก็ไม่แน่นอน
เขาออกละ
หรือถ้าวันหนึ่งไม่มี
สำหรับ
Facebook ล่ะ
ก็นั่นน่ะสิแต่ว่า
เออ
มันเย็บติดใช่ไหม
เมื่อแต่ก่อนมีบีทออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ต้องหนีบออก
อ่ะไป กดหนึ่งเข้ามาใครอยากฟังเรื่องยุโรป
ใครอยากฟังเรื่องยุโรปเรื่องอังกฤษคะใครอยากฟัง
อังกฤษ เก็บไปลูกเมียนซะ
เราจะเผาหัวก่อนไหมเอา
เอา
แหมันใหญ่ในลูกเอ้ยบักลาคนรอพระเอกของบอส
ตอนนี้ยังอยู่ที่พระในบ้านอยู่นะคะ
เป็นไงกันให้มันใหญ่กว่าในพวกนั้นไงมัน
ก็มีบอหัก
ซัมมีบอสหากดหนึ่งเข้ามาก่อนถ้าไม่เห็นหนึ่งไม่พูดไม่ได้ไงต้องมีหนึ่งก่อน
จะมีบอหัก
คำถามคือทำไมบอสไม่ได้ไปอังกฤษคะมีใครอยาก
บอสและทีม
ทีมงานอ่า
ศิลปิน หกชีวิต
มีใครอยากจะ
เพราะตั๋วเครื่องบินน่ะจองไว้หกชีวิต
อืมค่ะ
พี่สาวออกไปเนี่ย
ทีมรุ่นออก
บอก
อ่า
มันเหลือเครื่องผักเด้อ
เอามือนี้
ลีตุน
กันเรียกว่าอะไร
ไปใส่ผู้ใดเป็น
ใครจะไปหรือว่าจะไปเรา
ไม่รู้
อ่าทิ้งเลย
อ่าหนึ่งมา
กดหนึ่งเข้ามารัวก่อนเอาหนึ่งรัวแบบหนึ่งล้างล้างข้อความเก่าก่อนล้างข้อความคุณนกแกะออกไปก่อน
ยังคู่ดอกแสบอยู่ตอนนี้
พูดของเขา
อีหลี